คู่หูคู่งาม7 วันสารพันความเชื่อกับ
คู่หูคู่งาม
คู่หู งาม มือเกือบผิดเลยเมื่อกี้
ไม่ผิดค่ะ <laughs> ค่ะ
มัวแต่คิดว่าเอ๊ะเชื่อดีไหมนะวันนี้กับสารพันสารพัดความเชื่อครับคุณผู้ชม ในแต่ละวันคุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินมา วันอะไรนะวันพุธห้ามตัดแบบนี้
ค่ะครับ
อันนี้พื้นฐานเลยวันพุธห้ามตัด วันพฤหัสห้ามอะไรนะห้ามถอนเหรอถอนอะไรถอนผมงอกนี่เหรอโอ้ยสารพัดความเชื่อของคนไทยพี่
ผม ลองดู ค่ะ ใช่
มีมากมาย แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องความเชื่อกัน แน่นอนครับ เรามาเข้าสู่เรื่องแห่งความจริงจริงใจต้องให้คุณไปเลยครับ
ค่ะ
นี่เลยฮะ คู่หูคู่งาม คู่นี้ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่เปิดมาเจอเราสองคนพอดี
ค่ะ
จัดให้เลยในราคาสุดพิเศษ 1,200 บาทเอาไปเลยทั้งคู่ หรือ ไม่อยากจะเรียกว่าหรือเลย เราอยากให้ไปแบบชุดใหญ่อะคุณ ซื้อ 2 ชุดแถม 1 ชุดในราคาพิเศษ 20 สายแรกเท่านั้นครับ 2,400 บาทจะเป็นของเกษตรกรไทยทันที จัดไปครับคู่นี้จะช่วยให้ผลผลิตทางการเกษตรของคุณเจริญงอกงามงอกงามทะลุสตูดิโอไปเลยนะ
โอ้โห โอ้โห
เต็มที่ไปเลยจ้ะ
รีบโทรมานะคะที่เบอร์ 082-442-3626 หรือแอดไลน์นะคะ
ครับ
@KasetNgam ตรงนี้เลยนะคะ
ครับ
สแกน QR Code ก็ได้นะ
นะนี่ก่อนเรื่องความเชื่อนี่
ค่ะ
ความเชื่อเรื่องข้าวเหนียวนี่มีไหมกินแล้วง่วงเนี่ยผมว่ารู้สึกอันนี้คือเราคิดไปเองหรือ
มี ส่วน หลักงอฮอร์โมนมันหลั่งแล้ว
<laughs> เอาจริงเหรอแต่สำหรับ
ใช่แป้งกินแป้งเยอะ
คนที่ปลูกข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ใช้ได้นะคะใช้งามได้นะ
นี่กำลังจะพูดเลย เมื่อกี้เราเห็นโอ้โหปริมาณข้าวเหนียวที่คุณแม่คุณป้าให้มาเยอะมากนั่นแสดงว่าเขาผลผลิตดี
ค่ะ ค่ะ ผลผลิตดี
ไม่เรียกไม่มีหวงอ่ะเขาเลยแบบให้เต็มๆแน่นอนครับนี่เขาใช้งาม
โอ้โห
จัดไปคนใช้งามเรารู้กันเลยว่าผลผลิตได้เต็มๆไม่มีอั้นแป้งเยอะถ้าเป็นพวกข้าวนี่ได้ไหมได้
ค่ะ มัน
มันโอ้โหมาเต็ม
ใช้กับอ้อยก็ได้
ดี
ข้าวโพดก็ได้
โอ้ยจัดเต็ม
ผลไม้ทุกชนิดก็ได้
ครบแน่นอนครับถ้า
ผักสวนครัวก็ได้
แน่นอน
ไม้ดอกไม้ประดับก็ได้
แน่นอน
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
แน่นอนยังไม่ได้
รีบโทรมาสั่งซื้อเลย
ครับผมครับ
รีบโทรมาตอนนี้นะคะเฉพาะ 20 สายแรกเท่านั้นนะคะโทรมาเลยค่ะรีบโทรใครปรึกษาปัญหาเรื่องพืชนะคะหรือปัญหาชีวิตของคุณมีปัญหา
จ้า กา ได้
อยากดูดวงฟรีรีบโทรมาหาทีมงานของเรานะคะรอรับสายอยู่แล้ว
จ้าหรือเห็นบางคนไม่อยากดูดวงอยากจะมาเช็คให้ชัวร์ว่าวันนี้จะหว่านปุ๋ยดีไหมวันนี้จะเริ่มทำนาดีไหมหรือใกล้ตัวเลยวันนี้แต่งงานดีไหมแม่หมอกล้วย้
ค่ะ ค่ะ ได
เลิกดูยามเนาะ ได้เลย
นิดนึงบอกนิดนึงนะคะใครจะดูฤกษ์แต่งงานส่งวันเดือนปีเกิดทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะคะคู่บ่าวสาว
ทั้งคู่นะ
ทั้งคู่นะคะเพื่อต้องหาดวงคู่ก่อนนะคะว่าวันถูกโฉลกวันไหนเวลาหาฤกษ์แต่งงานฤกษ์มงคลของคู่บ่าวสาวเนี่ย
ครับ
ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ
นะ
ถ้าปีนั้นนะคะคนเกิด สมมุตินะบ่าวคู่บ่าวผู้ชายห้ามแต่งงานนะไม่ได้นะต้องรอ
อืม อ๋อเกิดผู้หญิงได้แล้วผู้ชายต้องรออ่ะรอกันต่อไปนะฮะ
ใช่ไม่ได้นะคะ ต้องรอต้องมันต้องดูหลายๆอย่างพี่ดินถ้าดูเลิกแต่งงานนะฝากนิดนึงถ้าใครจะดูส่งมาทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงใครจะแต่งทอมทอมก็ส่งมาคู่บ่าวสาวนั่นแหละ
เออ ใช่ อืม อืม ได้ เดี๋ยวเนี้ยได้หมดเลย
สิทธิเสรีของคุณเลยนะคะ
โอ้ โหมากมายได้แต่ต้องแต่งกันเมื่อพร้อมนะไม่ใช่คนนึงไม่อยากแต่งคนนี้อยากแต่งบางทีดูฤกษ์ไปก็ช่วยไม่ได้
ดูได้ โอ้โห
นะอันนี้เศร้าแล้วเนี่ยเศร้าแล้วเนี่ยเฮ้ยเลิกรายการมาอย่างนี้เศร้า
แต่งเมื่อพร้อมมีสินสอดเท่านั้น
เออสินสอดต้องมาเดี๋ยววันหลังคุยเรื่องสินสอดกันด้วยทำไมต้องเลขนี้เลขนี้ทำไมต้องบางคนเขาเชื่อ
คุยเลยก็ได้เนี่ย
จริงเหรอคุณอยากเมาอ่ะเขามี
ได้ ค่ะ
จำนวนที่แบบว่าเป็นเลขมงคลไหมสินสอด ควรจะลงด้วยอะไรบ้าง
สินสอดเนี่ย คือโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะประเพณีสินสอดเนี่ย
ครับ
พานสินสอดนะคะ
อืม
ข้างล่างของพานเขาจะใส่999 บาทเป็นเขาเรียกว่า
เป็นเคล็ดเหรอ
เคล็ดกับเคล็ดขันหมาก
อ่า
เคล็ดขันหมากเหมือนเงินขวัญถุงที่เราใส่กันอะ ใต้ขันหมากเขาก็มีอยู่แล้วนะคะมีเลขอาจจะ99 999หรือแบงค์ร้อยอะไรเนี่ยแบงค์ร้อยก็จะติดกันเป็นร้อยล้านเพื่อเอาสีแดงสีมงคลนะคะแต่สินสอดอยู่ที่ตกลงกันไว้
ครับ โอ้ ครับ โอ้
ถ้าไม่ใช่ของอิสลาม125
อ่า
บาทนะของไทยพุทธเนี่ยเขาไม่ได้ตกลงไม่ได้แบบ
อืมอืม
ไม่ได้เป็นประเพณีว่าต้องเป็นเลขมงคลเท่าไหร่แต่ถ้าของคนจีนก็คือเลข8ถึงจะสวยเลขคู่อะไรเนี่ย
เลขแปด อ่าอ่า
แต่ของไทยก็คืออาจจะเป็นเลข9แต่ถ้าบางคนก็ไม่มีถึงหรอก 999,999 บาทก็เยอะไป
ครับ อ่า
ความพร้อมไม่มีอาจจะใส่ใต้พานไว้ก็ได้นะคะเป็นใช่เป็นเลข
อืม ให้เป็น 1199อะไรงี้ได้เรียงกันเป็นเลขแล้วจำเป็นไหมครับที่ผมเห็นว่าเขาต้องมีทองมีอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ จำเป็นค่ะ
จำเป็นคือจะมาแค่มีเงินอย่างเดียว
สินสอดต้องมีเงินและทองเท่านั้นสินสอดเห็นไหมพานเงินพานทองต้องมีนะคะอาจจะทองเล็กทองน้อยสลึงครึ่งสลึงก็ไม่ว่านะคะแต่ต้องมีนะคะ
อืม ต้องมี
ใช
แล้วขอถามอีกนิดนึงในฐานะเราเป็นเกษตรสายมูเรื่อง
่ ค่ะ
อ่ะทองหยองเงินทองอันนี้ว่าไปแล้ว ผมเห็นเรื่องเขาเรียกอะไรนะต้นไม้อะไรที่เขาต้องถือขันหมาก
ต้นกล้วยเห็นไหมต้นกล้วยเป็นต้นๆเลยนะคะ
เออ มีอะไรบ้างต้นกล้วยหนึ่ง
ต้นกล้วย
อ้อยไหม
อ้อยนะคะ
โอ้โหครบเลยเนี่ยครบลงแล้วเลย
ส้มโอ
เอ้ย
นะคะที่ต้องถือ
นะอ่ะ
มะพร้าว
มะพร้าว
ใช่ที่ต้องใช้นะ
อ่ามี
ในพานทุ
มะพร้าว
มีเอาเรียงก่อนนะเรียงก่อนมีส้มโอ
เรียงเลย อืม
ส้มโอเนี่ยแสดงถึง คู่บ่าวสาวอยู่กันแล้วเนี่ย
จะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
จะมีเงินไม่ใช่พี่โอ้โหกำลังขลัง
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไปเรื่อยเปื่อยกำลังสาระเลยโทษที
โอ้
อ่า
อยู่กันแล้วเนี่ยจะเกื้อกูลส้มโอหมาย
อืม
มันมีชื่อพันธุ์เรียกเนี่ยส้มโอทับทิมสยามเห็นไหม
อ่า
อยู่กันแล้วจะคลองรักมั่นคงนะคะส้มโอนะมงคล
อ่าดูเป็นมงคลเนาะ ครับ
มะพร้าว
อืม
มะพร้าวต้องใช้มะพร้าวน้ำหอมเท่านั้นเห็นไหมคู่รักจะได้หอมหวานจะได้มีเรื่องให้หอมมีเรื่องให้หวานกันตลอด
เออเออเออ อ้าวหวานกันตลอดไป
กล้วยเจอปัญหากล้วยเนี่ย เจอเรื่องปัญหาถาโถมใดๆก็ให้มันเป็นเรื่องง่ายๆเหมือนปอกกล้วยเข้าปากกล้วยกล้วยนั่นเอง
อืม กล้วยกล้วย อ่ะ ครับ
อ้อย
อืม
ชีวิตของคุณจะยั่งยืนการครองคู่เนี่ยถือไม้เท้ายอดพองทองกระบองยอดเพชรนี่แหละคืออ้อยนั่นเอง
กระบองยอดเพชร ครับเหมือนกับกระดองแล้วมา
อุ้ย ไม่ใช่
ได้ไม่ใช่กระบองกระบอง
<laughs> ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
ทองกระบองยอดเพชร
อุ้ย
สาธุกับพี่น้องครับเกือบไปแล้วครับผมรอดไปฮะตรงนี้รอดไปครับ
ค่ะ <laughs> ต่อมามีอะไรอีกนะ
มีโอ้ยหลายอย่างเลยอ้อยอ้อยอ้อยเมื่อกี้อ้อย
อ้อยนั่นแหละก็คือเป็นการแบบให้ครองรักครองเรือนจนแก่เฒ่านั่นเองความหมายของอ้อย
แล้วพี่กล้วยถ้าอ้อยเนี่ยเขาใช้งามดูแลพี่คิดดู
ต้องปลูกคู่บ่าวสาวคะใครที่จะแต่งงานปีหน้านะคะใช้งามของเราเนี่ยไปปลูกอ้อยปลูกกล้วยปลูกส้มโอนะ
ครับ ปลูกเองดูแลเองได้เลย
ปลูกมะพร้าว โอ้โหคุณรู้ไหมแบบเวลาเขาหาของขันหมากใส่ของใส่ผลไม้มงคลเนี่ยเขาต้องเพียบพร้อมขนาดไหนคุณดิน
อืม ใช่
ต้องผิวพรรณต้องสวยอ้อยต้องปล้องใหญ่มันต้องมีน้ำตาลเยอะนะ
ยาวหูมา
เพราะฉะนั้นแล้วค่ะไม่ต้องไปหาอื่นไกลปลูกเองเลยนี่ค่ะใช้งานของเราไปช่วย
อืม ใช้งามเราจัดให้ได้เลยครับในราคาพิเศษวันนี้โปรโมชั่นนะอย่าลืม 1,200 บาทได้ทั้งคู่จ้ะเอาไปเลยนี่เลยทั้งคู่หรือจัดไปชุดใหญ่ครับ6ขวด 2,400 บาท
ได้ค่ะ
อ่ะหรือถ้าใครแบบขันหมากไหนๆก็มีครบละจะถืองามของเราไปด้วยก็ได้นี่เป็นการโปรโมทให้ด้วย
ค่ะ ได้ ชื่อมงคล
งามคู่หูคู่งามแต่งงานกันเป็นคู่โอ้โห
ใช่ โอ้โหยิ่งงาม
นี่กลายเป็นของมงคลไปแล้ว
ใช่ของมงคล
อะไรขนาดนั้นเอ๊ะวันนี้เราหลุดไปเรื่องแต่งงานได้ไกลเลยนะ
มาเลยคุยกันเลย
ได้เนาะอะไรมีผลไม้อะไรบ้างที่ห้ามเอาเข้างานแต่งเมื่อกี้
โอเค
เมื่อกี้ดีๆอันนี้ดี
ระกำสละห้ามเลยนะจ๊ะ
โอ้โหชื่อมาไม่ดีเลย
ชื่อชีวิตชื่ออะไรไหมชื่อลูกชื่อละลูกละกำลูกสละเนี่ยเขาไม่ให้ใช้งานมงคลเลยนะคะ
อืม ครับ
คือห้ามแต่ผลไม้อื่นแอปเปิลส้มอะไรเนี่ยเขาไม่ห้ามเงาะ
ได้ อ๋อ
ลองกองหรืออย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือทางใต้ลางสาดก็ไม่ใช่ใช้นะ
อ๋อลังสาดก็ดูฟังดูไม่ดี
ลางสาดก็ดูไม่ดีนะคะ
ครับก็พูดง่ายๆว่าผลไม้ที่บางทีชื่อแปลกๆชื่อที่มันดูไม่เป็นมงคลถ้าใครนึกออ่กก็ส่งมาบอกก็ได้นะว่าอันนี้
ค่ะ ใช ค่ะ
ได้หรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่คนไทยเราจะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องชื่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบหน้าตามันอะไรเงี้ยไม่มงคล
แล้วก็ขนมต้องมงคลขนมทองไหมต้องขึ้นทองหยิบทองหยอดฝอยทองทองเอกที่สำคัญงานมงคลต้องมีถั่วงาเห็นไหมจะมีขนมถั่วงา
เออ อืม ครับ ใช่พี่ใช่ใช่ใช่ถั่วงา
ถั่วงาต้องยืนพื้นเลยนะคะถั่วตัดงาขาวเนี่ย
พูดง่ายๆเขาก็จะเลือกของที่เป็นมงคลที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์
ใช
แล้วทุกอย่างก็ต้องมาเป็นคู่ด้วยใช่ไหมพี่แบบ
่ คู่หมดเลย
คู่แสดงถึงคู่มาเป็นขี้ไม่ได้เด็ดขาด
แต่ขันหมากเป็นขี้นะ
อ้าวจริงเหรอ
9 ขัน11 ขัน 17 ขัน19 ขันนะขันหมากเป็นขี้นะ21
อ๋อ
ขัน
อ๋อเป็นอย่างนั้น
23 ขัน25 ขันนะคะ
อ่ะเรื่องขี้ก็เป็นมีอย่างบางอย่างขี้ก็มงคล
ค่ะ ใช่
คู่บางอย่างคู่ก็ไม่มงคลที่มันคู่กันไม่ได้ ใช่เลยนะอันนี้เรื่องราวของงานแต่งงานโอ้ข้ามมางานแต่งกันได้แบบทั้งขบวนแล้วเนี่ย
ได้
เมื่อกี้เราแวะไปอะไรนะพี่ตอนที่ต้น ความเชื่อเรื่องของวัน
ได้เลย
แต่ละวันเมื่อกี้วันจันทร์พี่เกริ่นมาเรื่อง
เรามาบอกในเรื่องของวันตัดผมก่อน
วันตัดผม
สังเกตหลายๆคนจะถือเคล็ดอย่างวันพุธเนี่ยไม่ตัดวันพุธยังวันเดียวสัปดาห์หนึ่งมี7วันแต่คุณรู้หรือไม่ว่าวันอื่นเขาก็ไม่ให้ตัดเหมือนกัน
ห้ามตัด ใช่ นั่นน่ะดิ
ตัดแล้วเสริมในเรื่องอะไรจดไว้เลยนะคะเดี๋ยวเรามีคำตอบให้
จด ผมว่าแค่เรื่องตัดผมเนี่ยเบรกนี้ก็เผลอๆหมดได้เลยนะเพราะเยอะมาก
ได้เลยค่ะ
อย่างเอายกตัวอย่างง่ายๆถ้าใครนึกไม่ออกถ้าไปร้านตัดผมแถวบ้านคุณถ้าเป็นแบบเป็นร้านที่แบบเก่าแก่หน่อย
ค่ะ
barber แถวบ้านผมเนี่ยกรุงเทพห้วยขวางนี่เองลุงเขาจะปิดทุกวันพุธ
ใช
อัน่นี้เรื่องจริงเลยทุกวันพุธ
เอาที่มาของวันพุธที่ปิดร้าน
ทำไม
วันพุธเนี่ยเป็นวันปรินิพพานของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ
ครับ
เชื่อว่าหลายๆพื้นที่เชื่อว่าเป็นวันที่เทพธิดาเทพยดาเนี่ยออกจากร่างกาย
ครับ
ตัดไปแล้วจะทำให้เน่าให้เปื่อยตัดไปแล้วเนี่ยจะเพิ่มสิ่งอัปมงคลเข้าตัวเองเขาก็เลยมีความเชื่อว่าไม่ตัดผมวันพุธเลย
ห้ามเลย
ค่ะอันนี้คือความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่สมัย
นานมาแล้ว
โบราณจนถึงยุคนี้ที่เด็กเอามาใช้และช่างส่วนใหญ่จะปิดวันพุธ
ครับครับ ใช่เลย
ค่ะ
อัน
ใครที่เป็นช่างตัดผมร้านเสริมสวยนะคะเอากรอนนี้เอาวันนี้ไปติดไว้เพื่ออะไรเพื่อให้ลูกค้ามาตัดร้านคุณเป็นกุศโลบายเลยนะคะว่า
อ่า
ตัดวันอาทิตย์เสริมในเรื่องอะไร
เออ
จันทร์เสริมอะไรอังคารเสริมอะไรวันพุธทำไมถึงไม่ตัด
เออ อืม
วันพฤหัสตัดดีไหม
เออ
วันศุกร์ตัดแล้วเนี่ย จะสุขจริงไหม
เออ
หรือวันเสาร์ตัดไปแล้วจะสวยไหมมาดูกัน
มาดูกัน
ค่ะมาเริ่ม วันอาทิตย์ก่อน
ได้เลย อ่ะ
ตามตำรานะคะวันอาทิตย์นะคะตัดผมแล้วจะสิทธิโชค
ครับ
ตัดแล้วจะนะคะจะถูกโฉลกกับอายุยืนยาว เพราะฉะนั้นแล้วนะคะใครที่รู้สึกว่าอยากให้โชคดี
อืม
อยากให้อายุยืนยาว
อ่ะ
ตัดผมวันอาทิตย์
เลือกเลยนะว่าวันอาทิตย์
เลือกนะ
สำหรับคนที่แบบวันธรรมดาไม่สะดวกด้วยวันอาทิตย์วันดี
ค่ะ วันดีนะ
ดีเหมือนกันครับผม
ต่อมานะคะตัดวันจันทร์
วันจันทร์
วันจันทร์นั้นมีตรีโสภาไปทำผมไปฟอกสีผมไปยืดผมไปทำไฮไลท์อยากให้ความสวยที่เราตั้งใจหวังดั่งใจหวังไปทำวันจันทร์ตัดวันจันทร์นะคะ
อ่า อืม
ล้างโรคาโรคภัยไข้เจ็บ
อ่า
คนที่ตัดผมเนี่ยบางคนเขาตัดเพื่อสะเดาะเคราะห์ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอยากให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้หมดไปตัดวันจันทร์นะคะ
ครับ ตัดวันจันทร์ช่วยได้
ค่ะ
คือไม่จำเป็นต้องตัดผมไปทำผมงี้
ใช่
นับด้วยใช่ไหมไปทำสวยไป
คือ อยากให้สวยอยากให้หล่อ
อ่าไปยืดผมไปทำสีได้หมดนะวันจันทร์นะครับ
ค่ะ
มาต่อไป
ต่อมา ตัดวันอังคาร
อังคารครับ
การประสิทธิ์นะคะจะมีเดชฤทธิ์ เรื่องแข่งขัน
อ๋อ
คืออะไร ตัดผมวันอังคารเนี่ยถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่าต้องตัดไปสอบตำรวจเห็นไหมสอบ
ครับ อืม
เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยเขาจะต้องตัดผมก่อนสำหรับผู้ชายทั้งหลายในการสอบข้าราชการต้องไปตัดวันอังคารนะ
อ่า วันอังคาร
ใช่
สำหรับใครที่สมมุติว่าอาทิตย์นี้หรือพรุ่งนี้จะมีคิวต้องไปสัมภาษ
ค่ะ
ณ์งานงี้ได้ใช่ไหม
ค่ะใช่
อะไรก็ตามที่มันต้อง
เป็นการตัดสินใจอ่ะ
ต้องมีคนแข่งขันกับคนอื่นด้วยอ่ย่างเงี้ยเป็นการเสริมลาภยศขึ้นมาด้วยนั่นเองนะ
ใช ค่ะ ต่อมาเห็นไหมวันพุธ หลายๆคนไม่ตัดอยู่แล้วความหมายก็คืออัปภาคยากเย็นครันโชคร้ายนั้นจะบังเกิดการ
มันพุธละ ไม่ตัด ครับ
เนี่ยเห็นไหมตัดวันพุธเนี่ยตัดแล้วขี้เหร่เสริมสวยแล้วไม่สวย
ยัง ช่างตัดผิด
จ้างตัดแหว่งไป
บอกเอาออกนิดเดียวเอาไปครึ่งหัว
ใช่
มีโอกาสผิดพลาดสูง
ใช่วันพุธนี่คือห้ามตัดเลยนะคะ
ครับ
ใครที่ยังเปิดร้านเสริมสวยวันพุธอยู่ปิดนอนเลยค่ะไม่มีใครมาตัดแล้ว
ถือว่าเอาเป็นวันที่ เลือกง่ายๆว่าบางร้านเขาเปิดกัน7วันเลยไงเลือกวันนี้เป็นวันพักผ่อนคุณ1 วันก็ได้นะจะได้จำง่ายๆลูกค้าก็ได้จำได้ว่าอ่ะไม่มีเปิด
ใช่ จากที่บางคนที่หยุดวันอาทิตย์นะเปิดวันอาทิตย์นะ
คนเพียบ
ใช่คนเพียบ
การเลือกวันหยุดของร้านนี่สำคัญเหมือนกันนะพี่กล้วยนะแบบว่า
สำคัญ
บางทีไปปิดวันที่คนคึกคักอ่ะ
จริง
นะ
วันอาทิตย์เนี่ยคนหยุดงานนะ
จริง
โดยส่วนใหญ่อะ
พ่อค้าแม่ค้าเวลาเปิดร้านค้าจริงๆส่วนใหญ่เขาจะมักจะไม่ปิดในวันหยุดวันอะไรที่คนอื่นเขาหยุดเพราะเขาคนที่ทำงานเขาก็จะเลือกวันหยุดมาใช้บริการเขาว่างวันนั้นส่วนใหญ่นะจริงๆวันพุธนี่ก็ตรงตามหลักการค้าขายเหมือนกัน
น่าจะเปิดร้าน ใช่ ค่ะ ใช่ ต่อมา
ครับ
ตัดวันพฤหัสเกิดประเสริฐนักหนาเทพารักษ์ปกป้องสโมสรนะ
โอ้ยดีใจ ครับ
ตัดแล้ว เทพเทพารักษ์ของเราเทวดาประจำตัวของเราเนี่ย
อืม
ปกป้องตัดแล้วอยู่เย็นเป็นสุข
อื ม ครับ
นี่วันพฤหัสนะคะ
พฤหัสนะ
ค่ะต่อมานะคะตัดวันศุกร์มีลาภให้บวร
อืม
สภาพสับสุภาพรภักษามามากมี อยากได้ลาภได้โชคทำผมวันศุกร์นะ
มาแล้ว ตัดผมวันศุกร์
ใช่เดือนนี้รู้สึกว่าฉันต้องเสี่ยงโชค โชคลาภต้องมาฉันจะไปถูเลขที่ใต้ต้นตะเคียนแต่ผมฉันรกเหลือเกิน
อ่า อ่า ขอแวะตัดผมหน่อย
ฉันแวะตัดผมวันไหนดีตัดวันศุกร์นะคะ
ก่อนไปแวะวันศุกร์
<laughs> จะได้ไปขอโชคขอลาภ
นี่เขาเรียกก็แบบเอาทุกทางเสริมดวงกันทุกทาง
ใช่เสริมดวงทุกทางมูและต้องได้โชคได้ลาภ
นะแม้แต่การตัดผมแม้แต่การก้าวเท้าออกจากบ้าน
สำคัญนะคะ
สำคัญทุกอย่างเห็นไหม
ค่ะ
มาจัดไป
ต่อมานะคะตัดวันเสาร์เกิดสิริมงคล
ครับ
สถาผลอิ่มเอมเกษมศรีนี่
อืม
ใครที่มีครอบครัวอยากให้อยู่เป็นสุขสันต์สบายกายสบายใจตัดแล้วเนี่ยมีความปลื้มปิติยินดี
ครับ
ตัดผมนะคะ
ครับ
วันเสาร์
วันเสาร์ อันนี้ก็จะครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข
ค่ะเอาง่ายๆเลยนะคะตัดวันไหนดีทุกวันยกเว้นวันพุธวันเดียวตามตำราพรหมชาตินะคะ
ครับ วันพุธวันเดียว แต่
แต่ถ้าเราไม่สะดวกพี่ดิน ตัดได้ไหมตัดได้ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะตัดได้นะคะ
ได้ ยุคนี้ได้หมดบางทีขึ้นอยู่กับทรงผมของแต่ละคนด้วย
ใช่ ใช่
มันเกี่ยวกับโงเ่เฮงเนาะ
ค่ะ
เนี่ยเลยแบบว่าบางคนปิดหน้ามางี้พี่กล้วยไม้ปิดหน้าปิดตามันก็ไม่ดีนะเวลาเราเขาบอกว่าถ้ายิ่งเปิดหน้า
โอ้โห ยิ่งดีนะ
ยิ่งดีนะรับทรัพย์นะ
รับทรัพย์โหยิ่งดีต้องเปิดหน้าผากนะคะ
เดี๋ยววันหลังมาคุยเรื่องทรงผมกันด้วยดีกว่าเพียบเลยอ่ะ
ได้ เพียบเลย
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่รู้สึกว่าวันนี้เราจะมีรับสายดูดวงกันสดๆด้วยใช่ไหม
ได้ค่ะ
ได้ป่ะเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับผม
เจอกันค่ะ
คู่หูคู่งาม